ท่านผู้ชมครับขณะนี้เรามายืนอยู่ที่บริเวณของสวนสยามแล้วนะครับและสำคัญยิ่งนะครับวันนี้เราเรียนบอกแล้วนะครับว่าเป็นวันเด็กแห่งชาติบรรยากาศในสวนสยามเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับตลอดระยะเวลา สามสิบกว่าปีเนี่ยยังให้ความสุขสนุกสนานสำหรับสังคมไทยโดยตลอดสำคัญยิ่งคือวันนี้เราอยากจะนำพาทุกท่านมาสัมผัสกับครอบครัวบางสิ่งบางอย่างแล้วก็จะสัมภาษณ์สดนะครับว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวนั้นคิดอย่างไรในวันเด็กแห่งชาติสำหรับวันนี้นะครับและยิ่งไปกว่านั้นสังเกตดูดีๆนะครับบรรยากาศต่างๆหลากหลายเนี่ยจะมีผู้ปกครองนะฮะบิดามารดานำพาบุตรหลานมาเที่ยวที่สวนสยามครับแล้วถือว่าเป็นแหล่งน้ำนะครับเป็นทะเลน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดส่วนหนึ่งของสังคมไทยเลยนะครับผมเชื่อนะครับว่าสิ่งงดงามเช่นนี้จะเกิดขึ้นสำหรับวันเด็กแล้วเราอยากจะเห็นเด็กและเยาวชนนั้นนะฮะเป็นรากฐานที่มีคุณค่าสำหรับสังคมไทยบรรยากาศด้านหลังเห็นไหมประตูคนเข้ามาหลากหลายเลยแล้วก็รถที่จอดนะฮะตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าเต็มขนาดเลยครับแต่ในความที่นี่เรามีความสุขสม่ำเสมอครับไปดูด้านในนะครับเราจะมีบรรยากาศหลากหลายครับแล้วก็ต่อจากนี้ไปนะครับอย่าลืมนะครับว่าต้องสร้างความสำคัญและก็ให้คุณค่าสำหรับเด็กและเยาวชนต่อไปครับตอนนี้นะครับเราไปเที่ยวภายในสวนสยามกันดีกว่าครับเชิญครับ